สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Skylander กันเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาถึงคิวละครของธาตุแสงระดับตำนานนะครับ นั่นก็คือ Night Flight นะครับผมอ่ะเรามาดูรายละเอียดของ Night Flight กันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะ อันดับแรกเรื่องความเท่เนี่ยบอกเลยว่าหลังจากเอาเควกแล้วเนี่ยเท่มากครับ เหมือนพวกนิจิมอนน่ะ เออเหมือนชื่ออะไรแองเจมอนอะไรบ้างเออหน้าตาแบบ เหมือนแบบ ออร่ามาเต็มอะนะ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันที่พวก skill effect อะไรพวกนี้กันก่อนละกันนะ แล้วก็ดูที่เกียร์ปึ๊บเปิดเปิดอันนี้ก่อน เกียร์เนี่ยบอกได้เลยว่าครบเครื่องนะครับใส่ได้ทั้งอาวุธ หมวกเกราะถุงมือรองเท้าแล้วก็แหวนนะครับ บอกได้เลยว่ามันใส่ได้ทุกอย่างอะ่ะ ซึ่งมาถึงจุดจุดนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นตัว support แบบเต็มที่หรือจะเป็นตัว damage ในระดับหนึ่งนะ ถ้าเป็น damage เนี่ยก็ถือว่าก็ทำได้แหละ แต่ว่าด้วยทางที่ว่าท่าเนี่ยมันไม่ได้จู่โจมแรงอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมท่าเขาก็มีอยู่ไม่กี่ท่านะส่วนท่าที่สามเนี่ยมันเป็น buff เพราะฉะนั้นเนี่ยควรเอาไปอยู่ในสาย full support น่าจะดีกว่านะครับ ก็ประมาณว่า แบบ ไปฟันพอให้ศัตรูเจ็บอะแล้วก็ support เพื่อนน่าจะดีกว่านะ เพราะว่า damage ไม่ได้เยอะอะไรมากเท่าไหร่เลย ส่วนใหญ่จะเป็น buff นะครับที่ค่อนข้างป่วนศัตรูนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบยังไม่บวกเป็นแบบเลเวลหนึ่งแบบ original กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวิเคราะห์กันว่าควรใส่เกียร์แบบไหนแล้วกันนะ จากจากความคิดผมนะ ไม่ได้เอาใครเป็นตั้งต้นเลย อาจจะมีคนที่เก่งกว่าผม แต่ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็จะพยายามแนะนำแล้วกันนะครับผมเอามาดูที่ท่าแรกนะครับโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวลดความอึดหนึ่งใช้ mana สาม cooldown สามจำนวนฮิตหนึ่งนะทำ damage เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะ หากเป้าหมายเนี่ยโดนโจมตีมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ เอ ที เค ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn โอ้แม่งนานเหมือนกันนะเนี่ยโคตรนานเลย สี่ turn นะสี่ turn แถม เอ ที เค ลดไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมอ่ะสำหรับท่าที่สองนะครับ สเปกตรัมสายแสงนะครับผมท่านี้บอกได้เลยว่าการออกท่าจู่โจมเนี่ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูแล้วกันทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งตัวลดความอึดหนึ่ง mana ที่ใช้สาม cooldown สามจำนวนฮิตหนึ่งทำ damage แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับใส่ของ เอ ที เค เนี่ยใส่ศัตรูหนึ่งตัวและฟื้นฟู เอช พี ของพรรคพวกที่มีสัดส่วน เอช พี ต่ำที่สุดในขณะนั้นหนึ่งตัวถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์บอกได้เลยว่ากดทีนี่ฮิวเกือบครึ่งหลอดนะโคตรแรงในท่านี้ฮิวแรงนะครับผมเอาส่วนท่าที่สามนะประกายแสงท่านี้เนี่ยเป็นเหมือนท่า support เพื่อนซะมากกว่านะครับก็ อ่าพรรคพวกหนึ่งตัวนะฮะใช้ mana ห้า cooldown หกโหรอจนลากงอกเลยอ่ะโหหกวินี่เอ้ยหก turn นี่โคตรนานเลยนะหก turn นี่แบบแทบจะ fight กันเสร็จแล้วอ่ะหก turn นะก็ประมาณว่าสร้างโล่ อ่าเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของพรรคพวกหนึ่งตัวและมอบอ่าและมอบให้ตัวนั้นสอง turn อะไรวะจากนั้นจะมอบภูมิคุ้มกัน debuff ให้อีกสอง turn ท่านี้อ่ะเวลาอ่านก็จะงงๆหน่อยก็ประมาณว่าสร้างโล่ให้เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเพิ่ม ความคุ้มกัน debuff ให้อีกสอง turn นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วน passive ติดตัวนะครับ หากตนมีภูมิคุ้มกัน debuff อยู่กับตัว จะฟื้นฟูต่อเนื่องให้พรรคพวกทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่ง turn และปลด debuff ของพรรคพวกสักตัว หมดยกเว้นตนเอง เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ นี่นะฮะ ก็ฟื้นฟูอ่า เอช พี ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ต่อเนื่องนะ แล้วก็ปลด debuff ให้เพื่อนนะ ยกเว้นตัวเองก็แสดงว่า ก็ก็ต้อง combo กับท่านี้นะ ก็คือประมาณว่ากดสามนะ แล้วท่าแล้ว passive มันก็จะทำงาน นั่นก็แปลว่าทำไม cooldown มันเยอะก็เพราะว่า มันพ่วงกับ passive อันนี้ก็เลยทำให้มันดูโกงเกินไปถ้า cooldown แป๊บเดียวนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันว่าเราทำมา quest หกดาวม่วงแล้ว up skill เต็มเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมนะครับผม อ่ะ ส่วน passive leader นะครับ ทุกครั้งที่ถูกโจมตี ทุกครั้งที่ถูกศัตรูโจมตีนะครับ หาก เอช พี ของตนเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะลด damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้พรรคพวก และถุยขออนุญาตอ่านใหม่นะฮะ จะลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ ให้พรรคพวกเป็นระยะเวลา หนึ่ง turn นอกจากนี้นะครับ จะเพิ่มความแม่นยำเอฟเฟกต์ให้ตนเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้นะครับ แต่ถ้าเอามาเป็น leader เนี่ย ก็จะเพิ่มความแม่นยำของเอฟเฟกต์ในทีมจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นั่นก็คือว่า อืม ก็ ถือว่าดีนะ ประมาณนี้ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบ quest หกดาวม่วงกันเลยดีกว่านะ ว่ามีอะไรดีขึ้นมาบ้างนะ สำหรับท่านี้นะครับ บอกได้เลยว่าโคตรบรรเจิดนะครับ cooldown สอง ลดความอึดสองอ่า mana ที่ใช้สอง หนึ่งฮิตเหมือนเดิมนะ แต่ทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับผม เฮ้ย ไม่เพิ่มนี่หว่า มันเอาเพิ่มเพิ่มเพิ่มว่ะเพิ่ม โอเคดูผิด ทำ damage เพิ่มขึ้นมาถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หากโจมตีโดนมีโอกาสอย่างละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ เอ ที เค ลดลง และโอกาสหลบหลีกลดลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โห ห้า turn ไอ้เหี้ย แม่งโหดชิบหายเลย ห้า turn นะ แม่ง โอ พี มากนะครับ อ่า ส่วนท่าที่สองเนี่ยสเปกตรัมทำลายล้างนะนะ เริ่มทำลายล้างอะไรเหี้ยไม่เริ่มเหมือนเทพและเริ่มเกรี้ยวกราดแล้วครับ ก็ skill ก็ค่อนข้างโกงด้วยนะ ลดความอึดสอง mana ที่ใช้สอง ระยะเวลา cooldown สอง หนึ่ง hit damage เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูนะ damage เพิ่มขึ้นมาก็ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ทำ damage หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ เออของ เอ ที เค นะ ใส่ศัตรูหนึ่งตัวและฟื้นฟู เอช พี ของมาพวกหนึ่งตัว ที่สัดส่วนต่ำที่สุดในขณะนั้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ นอกจากนี้จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระจาย debuff มากสุด คูณสองไปยังเป้าหมายศัตรูเป้าหมายนะ ก็แสดงว่าถ้าศัตรูเนี่ยมี debuff นะ combo กับตัว debuff เนี่ย แล้วศัตรูตัวนั้นเนี่ยมี debuff ติดอยู่แล้วก็สามารถ เด้งไปหาชาวบ้านข้างๆมันได้ด้วยนะครับ ผมก็ถือว่าโกงเลย ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะ ผมอ่าน skill แล้วผมก็งงนะว่าแม่งเขียนยังไงว่าเขียนแล้วผมก็งงนะ โอเค มาถึง passive นะครับ เอ้ยไม่ใช่ passive ท่าสามนะครับ แสงเจิดจ้ามันเปลี่ยนชื่อมึงมาเนี่ย อ๋อ ประกายแสงกลายเป็นแสงเจิดจ้าแล้ววิบวับวิบวับเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเพิ่มความโหดและ โอ พี เป็นอย่างมากครับ คือจากที่ อ่าให้พรรคพวกหนึ่งตัวเนี่ยกลายเป็นทุกตัวนั่นเองนะโหทุกตัวนะครับย้ำว่าแม่งโคตร โอ พี เลยนะก็ mana ที่ใช้สามระยะเวลา cooldown สามจนวันที่หนึ่งโอ้คุณผู้ชมสามวินี่แล้วมา combo กับท่านี้อีกบันเทิงนะฮะบอกได้เลยว่าเพื่อนในทีมแทบไม่ตายกันเลยนะครับเพราะว่าการทำงานของ buff นี้เนี่ยโกงมากนะก็สร้างโล่นะครับเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของพรรคพวกแต่ละตัวและมอบ นะ และมอบให้ทุกตัวอ๋อสาม turn นะครับก็แสดงโอ้โหสาม turn และหลังจากนั้นจะมอบ อ่าภูมิคุ้มกัน debuff สอง turn แล้วมาคุ้มกันกับไอ้แล้วก็เอามาแบบ combo กับอันนี้อีกนะ ถ้ามันมีอ่าภูมิคุ้มกัน debuff เนี่ยก็แสดงว่าจะ heal อีกสอง turn นะ heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ต่อเนื่องโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหนะสุดยอดแล้วก็ปลด debuff ให้พรรคพวกทั้งหมดนะส่วนอันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับผมอันนี้ก็ทุกครั้งที่ถูกโจมตีไอ้ทุกครั้งที่ถูกศัตรูโจมตีนะหาก เอช พี ของตนเหลือน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะฮะและความแม่นยำของตนจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้นะก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าผมอ่านงงขออภัยด้วยนะครับซึ่งถ้าดูจากอ่าพวกเอฟเฟกต์พวก debuff อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยอืม ผมมองว่าเขาก็ควรใส่แม่น F มานะส่วนต้าน F เนี่ยคงจะไม่ต้องนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน debuff และล้าง buff ได้อยู่แล้วผมก็เลยมองว่าก็จะใส่เป็น damage ใส่เป็นเลือดให้เขาก็ได้นะครับอย่างนั้นเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยใส่หมวกมานะครับผมอ่านแล้วตกใจเลยเย็ดเข้หมวกที่อะไรบวกเลือดพันแปดนะครับแต่ว่าใส่กับเขาเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะส่วนอันนี้เนี่ยก็โอเคนะต้านทานเอฟเฟกต์ก็พอใช้ได้นะส่วนอันนี้ก็พอได้ อันนี้อัตราคีแม่นยำอ่านี่ถือว่าดีเลยถุงมือเนี่ยถือว่าดีเลยแหลมเป็ดส่วนรองเท้ารองเท้านี่เดี๋ยวควรเปลี่ยนนะควรหาเปลี่ยนนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ารายละเอียด skill ก่อนละกันก่อนไปลง arena ละกันเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ามันปลดล็อกได้ขั้นอ่าขั้นหนึ่งนะขั้นหนึ่งขั้นสองเนี่ยถือว่าท่าหนึ่งเนี่ยโอเคเลยท่าหนึ่งเนี่ยถ้าปลดล็อกขั้นหนึ่งถึงขั้นสองเนี่ยผมถือว่าโอ้ค่อนข้างโกงแล้วเพราะว่ามันลด cooldown แล้วแล้วก็ลดการใช้ mana แล้วนะครับส่วนอันนี้เนี่ย ท่าที่สองเนี่ยท่าที่สองเนี่ยก็ควรจะต้องปลดปลดหนึ่งสองนะปลดสองขั้นนะครับส่วนจะปลดไกลกว่านี้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าลด mana ที่ใช้ได้เนี่ยก็ถือว่าดีนะ ส่วนอันนี้แสงเจิดจ้าท่านี้นะโอ้โห ปวดหัวเลยว่ะเพราะว่าการย่นระยะเวลา cooldown และอ่า mana ที่ใช้เนี่ยมันจะไปอยู่ท้ายๆหมดเลยอ่ะซึ่งนั่นก็แปลว่าท่านี้เนี่ยผมมองว่าต้องปลดหนึ่งขีดนะถึงจะค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งนะจะปลดมากกว่านี้ผมก็ว่าหวังลมๆแล้งๆอ่ะ ส่วนอันนี้ภูมิคุ้มกัน debuff นะครับ เอาจริงๆอ่ะอันนี้ควรอัพเต็มว่ะเพราะว่าแบบมันมันเพิ่มแบบมันเป็น buff อะผลดีกับทีมนะครับผมซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพิ่มค่าความแม่นยำและ เอช พี เคลื่อนไขก็ตามเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นมาทีนิดทีละหน่อยนะครับก็ถือว่า โอเคแต่ด้วยความที่ว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไม่ใช่สิตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครระดับตำนานของธาตุแสงเนี่ยมันหากุญแจมาบวกอะไรเนี่ยค่อนข้างยากและขัดใจมากนะถ้าจะเล่นตัวนี้เนี่ยโดยส่วนตัวนะผมมองว่ามันเป็นคู่ดูโอกันนะเนี่ย เออเห็นปะ ให้นะแม่ใส่ buff มันก็ใส่ buff ไอ้นี่ลดเกาะใช่ปะอ่ะลดหลบหลีกไอ้นี่มาอีกกูลดด้วยคนหลบหลีกปุ๊บเสร็จปุ๊บกูกระจาย debuff ไปด้วยอ่ะพางภูมิคุ้มกันให้อีกโอ้โหบันเจิดนะครับสำหรับไนท์แมร์เดี๋ยวเราพาไปลง arena กันต่อเลยดีกว่าแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ฟึบ arena มีทีมไหนสู้บ้างเนี่ยทีมกากๆอ่ะขอทีมกากๆได้ไหมไม่เอาทีมเก่งๆทีมนี้ทีมนี้ได้อยู่มั้งไปลุยเลย ก็จะดูนะว่าจะเป็นไงบ้าง ปึ๊บมาถึงตรงนี้แล้วนี่อ่ะผมก็จะ skill ใส่นกดินก่อนละกันนะเพราะว่านกดินเนี่ยเป็นอุปสรรคของเรา เฮ้ยมันฮิวว่ะเฮ้ย แต่ทีมนู้นเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือ อืม ไม่มีแทง ปุ่มก่อนเลยยั่วยุก่อนเลยครับ แล้วก็ปล่อยนกดินตายจากนั้นเราก็คิดแผนการชนร้ายนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม เราให้ดูท่าไนท์แมร์ด้วยไอ้นู่นมันชาร์จแล้วนะปึ้งนะใบไปนะครับไนท์แมร์ผมจากการรีวิวของรอบเมื่อก่อนเนี่ยไอ้รอบ อี พี ก่อนหน้านี้ที่รีวิวไนท์แมร์เนี่ยเห็นปะ มันเห็นได้ว่าไนท์แมร์ไม่ได้เจอตัวไล่เวทเลยไม่ได้โชว์นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเก็บเรียงตัวเลยปึ๊บเขาให้นะ เดี๋ยวเราทำอะไรดีกว่าลด เอ ที เค ลงไป อิมบูสโดนไปป้าบเขาให้นะอิมบูส แล้วก็กระจาย debuff ใส่เพื่อนได้เหรอแต่ลองดูดิ เฮ้ยได้ว่ะเห็นไหมคนเห็นไหมตอนนี้ โดน debuff ลบลบอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้าเป็นตัวที่เอาไว้แก้ทางเกียร์เลยนะฮะเกียร์ชิปเลยแหละแต่ว่าก็ต้องตีเกียร์ชิปให้โดนนะถ้ามันไม่ไม่ติดสถานะต้านเอฟเฟกต์เยอะจนเกินไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตยั่วยุก่อน จากนั้นลงดาบใส่ใครดีปลด debuff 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 ศัตรูไม่มีเลยฮะลงตัวไหนก็ได้โตแล้วนะปึ๊บเขาให้ โดนระเบิดนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูท่าท่าของพระเอกดีกว่านะตอนนี้มี debuff ระเบิดอยู่ใช่ปะมันจะมันจะหายป่าวะปึ๊บ เฮ้ยหายว่ะหายไม่พอนะฮะมีฟื้นฟูต่อเนื่องด้วยนะครับถือว่าโอ้โคตรโกงเลยนะครับผมชาร์จอีกแล้วสั่งให้นายแม่หยุดก่อนนะฮะชึบ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวทุกคนดูความอลังการของท่าฮิวเขานะครับ ต้นไม้นะเลือดลดไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวเราจะ โจมตีใส่ปึ๊บ อือหือห้าพันในเฮียแรงชิบหาย อือหือมันจะแรงมันเจิดมันเจออะไรขนาดนั้นครับท่านผู้ชม ใส่ก่อนก่อนแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดเลยอะ ไนท์แมร์นี่ไม่ใช่ไนท์แมร์ <laughs> ไนท์ไลฟ์นะครับ แต่ว่ามันออก skin ไม่ได้บ่อยไงเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอก cooldown นานนะรอจนลากงอกไปดิ อี พี นี้ก็ให้ไนท์แมร์เป็นพระเอกแทนไปก่อนนะครับผม ตูคุ้มกัน debuff นะครับ ถึงตรงนี้ผมควรทำไงนะอ่าผมก็ดูดเลือดไป แล้วก็ให้ไนท์แมร์หยุดนะครับ โอเค turn ต่อไปเลย อือหือจะให้พระเอกของเราฟันฟันมันอย่างต่อเนื่องโอ้โห เอางั้นเลยเหรอนายฆ่าเพื่อนฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันฮิวแรง ปาบอื้อหือฮิวทีเลือดเกือบเต็มแม่ง โอ พี เกินไปแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าภูมิคุ้มกันอะไรก็ได้เห็นในในในการประลองครั้งนี้ไปแล้วนะก็คงไม่ต้องเล่นให้ดูอีกแล้วเพราะว่า ไม่ได้แตกต่างเลยเพราะตัวละครมันเนี่ยไม่มีของใส่นะครับเพราะว่าของมันยังเออเออปั๊มปั๊มเออเอออยู่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Nightmare นะทุย Night Light นะครับติดมาจาก Nightmare อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ ปึ๊บไปเดี๋ยวไปกันแล้วดีกว่านะผมชึบ ผมนี่อยากได้จริงเลย Nightmare ปลดหนึ่งเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีบุญวาสนาได้ไหมนะครับเพราะว่าในทีมเนี่ยดูจากตรงนี้นะตารางแล้วเนี่ยก็อ่า ก็แบบมันก็ผ่านผ่านอ่าประตูแสงมืดมาเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยอย่างเนี้ย อ่าสปอตไลท์เนี่ยปลดเข้าไปถึงขั้นสองแล้วนั่นเองนะครับจริงๆใช้งานได้แล้วนะขั้นสองเนี่ยสปอตไลท์เนี่ยเดี๋ยวค่อยปั้นแล้วมารีวิวแล้วกันนะครับ เออก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวอื่นๆเนี่ยที่ผมดูเนี่ยก็ ก็ประมาณนี้แบ็กเอาท์นี่เขาไปใช้คัมภีร์แรกมาเดี๋ยวผมโคตรเซ็งเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเดือนหน้าเนี่ยจะเป็น Nightmare มาแทนหรือเปล่าแล้วเสือกดันไปเอาแบ็กเอาท์มาผมไม่งึดเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอ่า Night Life นะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะถ้าปลดหนึ่งปลดสองเนี่ยทั้งสองไอ้สองตัวเนี้ยปลดหนึ่งปลดสองเนี่ยกำลังดีไม่ต้องเต็มก็ได้เอามาเล่นขำๆก่อนนะปลดเต็มคงไกลเกินอื้มสำหรับเราที่เป็นสายที่แบบ มาเป็นสายเล่นฟรีแต่ซื้อ ไอ ดี ประมาณนี้แล้วกันครับ ไอ ดี นี้ก็ชอบมากครับครบเครื่องดีมันแต่ว่า damage ไม่สุดเพราะว่ามีตัวทำ damage อยู่ตัวเดียวคือสติงบอมนะส่วนไอ้สองตัวหลังเนี่ยแม่ง support กันไปกันมาถ้าเจอศัตรูถึกๆเนี่ยเอาไม่ลงนั่นเองนะครับเขาประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวเจ้าฮีโร่ทุยการรีวิวตัวละครธาตุแสง Night Flight นะครับผมแล้วก็ Nightmare อี พี ที่แล้วนะครับก็มาคู่กันเลยประมาณนี้แล้วกันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามใคร dislike ก็กรุณาแจ้งข้อเสียไว้ด้วยนะครับว่าไม่ชอบเพราะอะไรมันไส้ไม่อยากกดไลค์ก็บอกนะครับผมจะได้แบบเออโอเคมีคนไม่ชอบนะครับอะไรแบบนี้ส่วนใครไม่ชอบจริงๆก็แค่กดออกไปครับไม่ต้องกด dislike นะมันเสียกำลังใจคนทำคลิปนะผมขอนะประมาณนี้แล้วกันใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมติดตามด้วยก็ดีนะขอบคุณครับไปแล้วครับ